โอเค มาครับผมกับอีกเกมนึงที่ผมพูดเกริ่นไว้ในตัวของไอซีรีส์นี้ part แรกอะนะ ที่บอกว่าเป็นเกมแนวตอบคำถาม ไม่สักเกมจะเป็นอะไรไปวะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยน่าจะสั้นด้วย วันนี้มาคลิปมันสั้นแล้วกันเนาะโอเคผมกราบสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
Assessment Examination.
นั่นแหละฮะเป็นอีกหนึ่งเกมแนวตอบคำถามจากรูปที่เห็น อันนี้น่าจะใช่เลยนะ ก็คือประมาณว่ามันจะโชว์ว่าไอ้รูปพวกนี้เนี่ย สามารถที่จะเชื่อใจได้ไหมหรือว่าไม่ได้ คุณเชื่อใจเขาคนนี้ไหมฮะ หน้าตาเขาดูเศร้าเนาะแต่ก็ปนความน่ากลัวไว้ด้วย เพราะงั้นเนี่ย เราจะมาดูกันดีกว่าว่าพอจบแบบทดสอบนี้แล้วเนี่ย เราจะเป็นคนแบบไหน แต่ถ้าไอ้เรื่องไอ้เปรตที่กูไม่เชื่อแน่นอนอะมึงบ้าหรือเปล่าปะ Yes sir Assessment Explanation เรามาเริ่มแบบทดสอบกันเลยดีกว่าฮะปะ
The examination will now begin.
อารมณ์คล้ายๆกันเลย
Hello, friend.
AD AAD เหรอ
Thanks for applying for this position at the Authenticity Assessment Department.
รอบก่อนเป็นอะไรวะ RD สักอย่างหนึ่งปะ
All of us here at
What the โอ้โอ้
are very happy to have you. If you get the job,
อีกแล้วเหรอวันนี้กูจะมาเข้าแบบหน่วยงานที่
that is.
ใหญ่อีกแล้วเหรอ
Today, we'll be testing your instincts to see if you're qualified to perform authenticity assessments on your own in a real-life scenario.
อันนี้เดี๋ยวทดสอบที่ทดสอบมึงว่า มึงเหมาะที่จะเข้ามาทำงานอีกแล้วเห
Before that, some quick questions are required to get some more insight about who would be hiring.
รอ มึงบริษัท เดียวกันปะเนี่ยปะเนี่ย
Please take a seat and await further instructions.
อือฮะ อ๋อ How did you hear about this อะไรอะ position เหรออ๋อฮะ ไปได้ยินเรื่องนี้มาจากใครประมาณว่าเรื่องของบริษัทนี้เหรอ World of Months Word of Month Newspaper กับ Dream Newspaper ได้ยินสมเป็นสมุนสุดปะนายเคยมีประสบการณ์พวก professional อะไรใน area นี้หรือเปล่า ผมไม่เคยอะคุณมีประสบการณ์ส่วนตัวด้านนี้หรือไม่ ไม่นะเอาแบบจริงใจเลย ว้าว นายเชื่อในพระเจ้าไหม ผมเชื่อฮะ นายกลัวความตายไหม ก็คงต้องกลัวทุกคนแหละนะ บางคนไม่กลัว แล้วนายกลัวพระเจ้าหรือเปล่า ไม่นะ นายมีคนที่นายเนี่ยรักในชีวิตนี้หรือเปล่า มันก็ต้องมีแหละ แล้วนายกลัวที่จะเสียพวกเขาไหม อะ อะ 8E2A14 หมายความว่ายังไง
In a moment, we will provide you with several images of people and you must determine whether or not these people are authentic and to be trusted, or threats you should stay away from.
ฮะ What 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 what?
Please be careful with your selections. Our decision on whether to hire you will depend heavily on your results.
อ๋ออันนี้เขาจะ ถามว่าจะมี รูปโชว์ขึ้นมา แล้วให้มึงเรียกว่ามึงจะอยู่ใกล้ๆจะอยู่ใกล้ๆได้หรือว่าจะ นี่ไง จะเชื่อใจหรือว่านี่คือศัตรู ไม่รู้อ่ะหน้าก็ดูเศร้าๆอ่ะ เชื่อใจ อันนี้ถูกไหมเนี่ย โอ้โห ยาย เชื่อ โหอันนี้เชื่อได้อยู่แล้ว ก็คนหน้าปกติอะนะ วัด มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนี่ ฮะ อะไร ฮะ มันก็ไม่ดูแปลกอะไรนี่ ใช่ไหม เออ อันนี้ดูน่ากลัวอยู่ แต่เขาก็ดูหน้าปกตินะมึง ภาพ resolution ต่ำไปหรือเปล่าเนี่ยก็คนลุงปกติเนี่ย แปลกตรงไหนวะ โอเค กูว่าอันนี้ไม่ เขาเป็นใบ้หรือเปล่า เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า คิดในแง่ดี ฮะ อะไรอะเมื่อกี้เอกสาร เนี่ยก็ลุงปกติ แปลกตรงไหนวะ ไอ้ก็คนปกติตาจะเขนิดนึงก็ได้ อันนี้ก็ดูปกตินะ <laughs> ภาพมันจะแปลกนิดหน่อยเอง เนี่ยปกติเลยเนี่ยอันเนี้ย ฮะ Police Department มีเหตุด่วนอะไรหรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นเรื่องราวฮะ ใช่ ผมอยู่ที่โดล่าพาร์คน่ะ อยู่ตรงใกล้ๆ gas station น่ะ โอ้อ่านยากมากเลยฮะ อือฮึ ผมคิดว่ามีใครบางคนอยู่ที่นี่นะ ที่ต้องการความช่วยเหลือนะ อ่าฮะ อะไรอ่ะ มันมีเด็กอยู่ข้างนอกนี่ และเขาก็มีเลือด อยู่ตัวเขาด้วย เขาเจ็บหรือเปล่า ผมไม่รู้เขาดูโอเคนะ เหมือนกับว่าแค่เขาแค่ออกมาข้างนอกแล้วก็ประตูมันก็ล็อกอยู่อ่ะ ผมบอกไม่ได้เหมือนกันน่ะ เขาถามหาความช่วยเหลืออยู่ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ยิน แต่ว่าเขากำลัง ขอความช่วยเหลือจากผมอยู่ อือฮะ โอเค เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตอนนี้ แล้วมีทางที่จะเปิดประตูได้ไหม ผมคิดว่าผมน่าจะเปิดมันได้นะ ผมทำงานที่นี่แล้วผมก็มีกุญแจด้วย เอ้า แล้วทำไมนายถึงไม่เปิดซะล่ะ ก็ ผมอยากจะช่วยเขานะ จริงๆแล้วอ่ะ มันก็แง่นั่นแหละที่ผมจะช่วยนะ เพราะว่ามีเด็กขอความช่วยเหลือที่มีเลือดแปะอยู่บน ตัวเขาแท้ๆอ่ะฮะ แต่ว่านี่เนี่ยอาจจะฟังดูบ้ามากๆสำหรับคุณนะแต่ผมอยากจะบอกว่า ตอนที่ผมเอากุญแจออกมาเนี่ยผมเจอมัน หน้าของเขาอะ หน้าของเขามันคุณรู้ไหมมันแปลกมากเลย มันทำให้ผมรู้สึกอะไรบางอย่างผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลย พระเจ้าช่วยผมไม่รู้เลยว่ะ มันมีอะไรเป็นอย่างแปลกๆกับไอ้หนูนี่แน่นอนอะแน่นอนจริงๆเลยผมเชื่อได้เลย แล้วอย่างนั้นคุณจะทำให้หนูนี่เลือดออกตายอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดนะเขาไม่ได้กำลังจะตายอะผมไม่คิดว่างั้นนะ เขาแค่ดูเหมือนยังไม่ปกติอะไอ้หมูนี่มันอะไรวะโอ้โหมันดูเหมือนกับว่าไอ้หนูนี่มันเขาทำตัวเองอะ อ่าฮะเขาดูเหมือนกับผีหรือว่าปีศาจหรือว่าอะไรพวกนั้นเลยมาอธิบายยากมากเลยอะ บางทีผมแค่อาจจะคิดไปเองก็ได้แหละมั้งตอนนี้นะผมก็ดื่มมาด้วยอะ แต่ว่าคุณจะต้องมาดูเขานะมันน่ากลัวมากๆเลยคุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ย เขาคงจะตัวซีดไปจากการที่เสียเลือดมากเลยแน่เลยไอ้หนูเนี่ยมัน คงจะทำให้ตาตัวเองอยู่ตรงไม่ได้เพราะว่าเขาอะไรอีกนังโอเคอ๋อฮะ วัด เมื่อกี้รูปอะไรอะ ฮะ มองไม่ทันอะแล้วเด็กยังอยู่นั่นหรือเปล่าเขาโอเคไหม อืมใช่เขาอยู่ที่นี่นะผมไม่รู้อ่ะเขาดูเหมือนจะเข้าไปข้างใต้ คอนเตอร์ตรงนั้น ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรอ่ะมันโคตรน่ากลัวเลย โอเคตอนนี้รถพยาบาลกำลังไปถึงนะในประมาณ20 กว่านาทีแล้วเด็กนั่นก็ดูแย่มากๆเลย ฉันอยากจะให้นายเนี่ยไปโรงพยาบาลเขาให้หน่อยอ่ะ ไม่อ่ะไม่โอ้พระเจ้าช่วยไม่มีทางอ่ะ คุณไม่เห็นเรื่องไงว่าไอ้หนูนี่ไม่ปกติแน่นอนอ่ะ นายรู้ใช่ไหมว่าการขัดขืนการสั่งการเนี่ยคือ แบบผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ฮะไอ้หนู เอออย่างนั้นเหรอใช่สิ บ้าบ้าเอ้ยก็โอเคก็ได้ผมจะไปเช็คข้อให้แล้วกันนะถ้างั้นน่ะ โอเคขอบคุณมากเลยถ้างั้นก็ทำให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัยนะ โอเค เอวี่มาติน่าซันทารีนาคืออะไรวะบอกชื่อเหรอ โอ้ my god ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไอ้นี่อุ้ย มันรู้ กูว่ากูกลัวเด็กมากกว่าคนปกติอะ อันนี้เชื่อใจได้นะ ฮะ ฮะ
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
จบแล้วเหรอ
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on
โอ้ โอ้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  โอเคกูรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนเนี้ย โอ้โห ฮัลโหล อะไรอีกแล้วอะไอ้คำนี้อีกแล้วอะ Missing จานิสฮาลสันหายตัวไปยายด้วยนะ หายตัวไป มิเชล คลานเมอร์ เวลลี่เกรนลี่ โอ้อันนี้ไม่ ฮะ ฮะ จะบอกแล้วคือนี่คือจะกลายเป็นกูอะไรต่อไปอะ
Joe's gas station, what can I help you with?
โจ gas station ในช่วยอะไรได้บ้าง
Oh, hey, man.
โอ้เอ้ยทำไงเป็นไงบ้าง อะ
Hey, how you doing? Yeah, I'm just like,
เอาแล้วซับหาย
I had late night shift, so I'm just passing the time, yeah.
ผมกำลังทำงานกะดึกอยู่อ่ะแล้วก
I think I'm gonna early though.
็ ผมคิดว่าเราต้องไป เช็คอะไรสักอย่างหน่อยอะนะ
Grab a couple of storage.
ก็คือหมอนี่เขาจะลาออกเพราะว่าเขาทนไม่ได้กับที่นี่ฮะแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้จัดการเนี่ยแม่งก็ตูดบึกอยู่แล้ว
Nah, not really. No,
ลาออกปุ๊บนี่คือแบบยิงก็เดียว กันสองตัว
I think I'm just gonna look around and
เลยประมาณนี้เขาพูดเมื่อกี้ฮะ
see what I can find. Any place better than Joe's fucking gas station.
อือฮะ ก็คือเขาจะลาออกจากโจ gas station
She says.
อย่าบอกวาเลซ่านะ
Alright.
น่าเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่ามาดูกันซิว่าเธอจะ
Okay, cool, man. See you Friday.
มี reaction ยังไง โอเคเลยเพื่อนเจอกันวันศุกร์นะโอเค
Alright.
นี่มันสายเกินไปแล้วอะ อะไร พูดอะไรกันเนี่ย
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
ฮะ
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on April the 23rd at 10:04 a.m. If the letter arrives before that, stay inside, lock your doors and windows and wait for the real letter to arrive.
โอเค เขาบอกว่าจะมีจดหมายมาจากบริษัทของเขาวัน
Do not call the police.
แล้วจดหมายจากการ
If the real letter does not arrive and you believe in a God, pray to them.
ร่วมงานละมั้งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจดหมายส่งมาเร็วเกินไปหน่อยเนี่ย
If they are real,
อย่าไปเอา
hope they will take pity on your soul.
ให้อยู่ข้างใน
If everything goes well,
อย่าเรียกโทรตำรวจ แล้วก็ไอ้สวดมนต์ซะวัด
however, we'll see you very soon. We'll be thrilled to have you join our ever-growing family. You have reached the end of your examination.
จบแล้ว ฮะ เชี่ยเลยว่า แม่งงงชิบหาย แค่นี้เหรอ อุ้ย งงเป็นไก่ตาแตกเลยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย 8E2814 ถ้าสงสัยจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> กูก็งงเพื่อนมันคือ Analog Horror หรอ อะไรคือ Analog Horror Analog Error ความสยองขวัญในรูปแบบสัญญาณ Analog What นี่คือสิ่งที่กูกำลังเล่นอยู่เมื่อกี้คือแบบเป็นอีกบอร์ดหมู่หนึ่งของอ๋อ โอ้ โอ้ what the hell อ๋อแบบนี้นี่นะอย่างนี้เองเหรอ โอ้โห แต่คือผมไม่เข้าใจเรื่องราวเท่าไหร่เลยฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเหมือนกับว่าเราจะมาร่วมทำงานปกตินั่นแหละฮะ แล้วก็ต้องผ่านแบบทดสอบ ก็จะมีถามคำถามประมาณว่า ทั่วไปอะเนาะ เออ แล้วก็ถามแบบเอารูปคนมาถามว่าจะเป็นคนนี้เนี่ยมึงเชื่อใจหรือเปล่า ซึ่งผมว่านะตอบอะไรไปแม่งก็ไม่ต่างกันหรอกครับสุดท้ายก็ต้องจบแบบนี้อยู่ดีอะ แล้วกูไม่เข้าใจเลยเกมไม่จบ นั่นแหละฮะ เฮ้ย สยองขวัญดีว่ะจะเป็นสยองขวัญแบบงงๆนะ คือแบบงงสยองขวัญจากความงง <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ Assessment Examination นะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเป็นอีกหนึ่งเกมจากคำถามที่ผมว่านะ แม่งงงกว่าไอซีรีส์เกมนี้กับไอซีรีส์เกมนี้แม่งยังเล่นรู้เรื่องแล้วก็เล่นหลอนได้นะ แต่อันนี้คือมึงอะไรเนี่ย เออ ก็สำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็เล่นใต้คลิปเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้ามันมี full version ด้วยหรอหมายความว่ายังไง ก็คงจะเมื่อกี้แหละมั้ง สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูแล้วก็ไปหาคำตอบดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะ จบกันไปอีกแล้วกับเกมแนวตอบคำถามอีกเกมหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มมาในอนาคตหรือเปล่าก็ถ้าหาเจอก็อยากจะเล่นนะ เพราะว่าเกมแบบนี้คือค่อนข้างจะถูกโจทย์ฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ กูไม่เข้าใจหรอกนะว่าเกมแม่งเกิดอะไรขึ้น แต่ไอ้หนูนั่นแม่งน่ากลัวว่ะ ไอ้หนูเข้ามานี่สิ
We get it, back in the pit, me cabin to me and me grab a this is this. Back in that 89, oh, in the RBNA,